มีคนถามว่าขายวันหนึ่งได้เท่าไหร่เหรอครับ ขายทีได้ไม่เกินสามสี่ร้อยครับ เก็บของเก่าก็อย่างนี้แหละครับ เสื้อผมมีดีอะไรครับเนี่ย อันนี้ผมเก็บเป็นถังขยะอะดูแบรนด์ผมก็ไม่รู้นะ เสื้อดีกว่านี้ก็มีครับแบรนด์แบรนด์ดีๆผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมเก็บมาจากถังขยะนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับลุงอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกับรายการใหม่ของผมนะครับ ผมก็สัมภาษณ์ดาว TikTok ไปเลยนะครับ <laughs> นะครับ ผมก็วันนี้นะครับ ผมจะมาสัมภาษณ์ดาว TikTok นะครับ คนคนใหม่เลยคนนี้เออคอมเมนต์กระจายครับคนนี้นะครับ ผมก็กว่าจะติดต่อเขาได้ครับเขาอ่านหนังสือไม่ออกนะครับผมแล้วเขาได้ข่าวมาว่าว่าสายเขียวด้วยสายฮาด้วย เออนะครับ อ่านหนังสือไม่ออก ติดต่อยากมากพอกูจะติดต่อนะครับ รู้ไหมกูทำไงเออต้องพูดเอานะครับ ต้องพูดเอาแล้วก็ส่งภาษาใบ้เป็นสติ๊กเกอร์นะครับโคตรลำบากนะครับทุกคนคนเนี้ยนะครับ ผมก็ทุกคนอยากดูกันยัง ถ้าทุกคนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราลุงอีกแล้วนะครับ เพื่อต้อนรับรายการใหม่นะครับผม ถ้ากระแสตอบรับดีจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ผมได้เตรียมคำถามที่มาถามเขานะครับหาบ้างสาระบ้างปะปนกันไปนะครับผมไปอ่ะนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ในสายกับผมเรียบร้อยนะครับ ผมได้ข่าวอ่านหนังสือไม่ออกใช่ไหมใช่ไหม
ครับผม
โอเคอ่ะตอนนี้ชื่ออะไรเผื่อคนดูไม่ไม่รู้ชื่ออะไรชื่ออะไร
มีกิจครับ
ชื่อกิตนะครับ ผมชื่อกิตนะครับ ทุกคนอาจจะได้ยินอยู่นะอ่ะชื่อกิตอายุอายุครับ อายุ
สิบเจ็ดย่างสิบแปดครับ
โอเคนะครับสิบเจ็ดย่างสิบแปดนะครับ ผมหน้าเด็กไม่เบาเลยนะครับแล้วตอนนี้อยู่บ้านกับใครครับเนี่ย
อยู่คนเดียวครับ แม่ไปเยี่ยมย่าครับผม
ไปเยี่ยมย่าไม่ทำงานหรอวันนี้ไม่ทำงานหรอ
ไม่ทำครับผม
ที่ได้ข่าวสายเขียวมีมีแบบมุกฮาฮาไหมมุกฮาฮาสายเขียวมีไหม
ไม่ค่อยมีครับผม
อ้าวไม่มีเฉยเลย <laughs> นะครับท่านผู้ชม อ่าคำถามที่สองผมหัวเราะชัดแล้วผมคำถามที่สองนะครับอ่ะ
ครับ
จุดเริ่มต้นทำ TikTok การทำ TikTok ได้ยังไงอ่ะคลิปไหนแจ้งเกิดด้วย
ตั้งแต่ช่องเก่านะก็ผมก็ลงลงอย่างเงี้ยแล้วผมก็อ่ะลงเล่นเล่นแบบเล่นไปเล่นไป
อ่า
ช่องช่องหนึ่งก็ได้คนดูคนติดตามไปห้าพันกว่าแล้วก็โดนแบนไป
อ้าวทำไมโดนแบนล่ะ
แล้วคราวนี้ผมก็คนละเมิดชุมชนมากเกิน
อ๋อแล้ว
เดาเดาเยอะเกินครับผม
แล้วแล้วทีนี้ทำไม
แล้วก็มาช่างช่องช่องที่สองแล้วก็ทำไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วคราวเนี้ยมันตรงกับวันลอยกระทงพอดี
อ่า
อันเนี้ยผมก็เลยอ่ะผมก็ถ่ายรูปลงเล่นๆอ่ะผมไม่เครียดอะไรมากผมก็ถ่ายลงเล่นอย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ยคนมาคอมเมนต์เยอะมากแล้วผมก็ทำอีกช่องหนึ่งสำรองไว้ก่อนนะผมก็ไม่ลงคลิปนะ
ครับครับ
ปึ๊บ แล้วผมไปตอบคอมเมนต์อ่ะช่องที่สองนะผมไปตอบคอมเมนต์ ที่ว่าอะไรนะ อ่า
คอมเมนต์ว่าไง
เก็บทองทำไมอ่านะครับ แล้วก็มีแม่คนหนึ่งอ่ะที่ว่าเสื้อสีชมพูอะครับ
ครับ
เขาก็มาดูเอ็ดเนาะ
โอเค
เอ็ด แล้วผมจะลงช่องสองอ่ะช่องสองมันลงไม่ได้เนาะ ผมเลยลงช่องสาม คราวนี้ผมก็เลยไปลงช่องสาม คนดูตอนนี้ก็จะ เก้าแสนเก้าแสนวินแล้วครับผม
อือหือ
กับจะเจ็ดล้านแล้วครับผม
คลิปแจ้งเกิดใช่ไหมอันนี้
ครับผมแจ้งเกิดครับ
ทำให้ทำให้คนรู้จัก โอเคโอเค พี่เขาไปดูคอมเมนต์เนี่ยโอ้โห ด่าเกลื่อนมีคนด่าด้วยมีคนให้กำลังใจด้วยก็แตกต่างมากมายกันไป
ธรรมดาครับมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดครับผม
ใช่ครับใช่ครับอาเสียใจไหมอามีคนที่เม้นดูถูกเหยียดเราอะไรมาเนี่ย
ผมไม่เครียดอยู่แล้วเพราะผมอ่านหนังสือไม่ออก
<chuckles> กดโคตรเฉียบ
ผมไม่เครียดอยู่แล้ว
ซื้อ
ผมไม่สนใจหรอกผมก็
อ่ะ เนาะ
ไม่รู้อะไรก็หัวใจเดียวครับผม
เอออ่านหนังสือไม่ออกเนาะ กูก็อยากกูก็อยากอ่านหนังสือไม่ออกเหมือนกัน
ไม่ออกครับผม
<laughs> คุณผู้ชมกูจะได้ไม่ต้องคิดมากอะไร
แล้วก็มีที่ผมนั่งร้องไห้อะที่ผมโดนคนดูถูกอะ
อ่า
คลิปนั้นคอมเมนต์เท่าไหร่สองพันสามพันกว่าคอมเมนต์
สามพัน
ดูหกแสนกว่า ที่ผมนั่งร้องไห้อะ
สุด
ที่ว่าโดนคน
อ่าทีนี้คำถามที่สี่คำถามต่อไป
ครับ
ไออ่านหนังสือไม่ออกใช่ไหมอ่านแบบไม่ออกเลยใช่ไหม
ครับ
มันมีผลต่อการ
ครับผม
มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันไหมอ่ะ
ว่าไม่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 มีผลกระทบนะครับผมว่า
ใช่ไหม
ถ้าผมก็ทำได้อะ
อ่านไม่ออกแต่พูดได้เงี้ย
อ่านไม่ออกแต่พูดพูดพูดคล่องเลยเอาต่อไป ไม่ค่อยมีอะไรหรอกอ่ะตอนเนี้ยทำงานอะไรอ่ะที่เห็นทำงานอยู่ใน
ครับผม
TikTok เนี่ยทำงานอะไร
เก็บของเก่าคืนครับผม
อืม เก็บของเก่าได้ดีไหมต่อวันเนี่ย
ก็ไม่ได้ดีนะผมว่ามันก็เก็บ
เคยเคย
ของวัน
เคยเดินไปแล้วเก็บเก็บทองได้มีไหมมีไหม เก็บของใหญ่ๆแบบ หลายบาทน่ะ
มี ได้ไปห้าหมื่นห้าหมื่นเท่าไหร่ห้าหมื่นเท่าไหร่แต่จำไม่ได้
อ๋อ
ของก็ประมาณนั้น เงินน่ะมีอยู่ห้าหมื่นแล้วก็ของอีกรวมก็ประมาณเกือบแสนห้าแสนกว่า
เฮ้ยห้าหมื่นเลยมันคืออะไรมันคืออะไร
เงินน่ะห้าหมื่นแต่ของอยู่ข้างในอ่ะมีทองมีทองอ่ะผมไม่รู้ไง
อ๋อ
มันอยู่ใต้กระเป๋าอ่ะมันเหมือนใครกระเป๋ามันล็อกเข้าซ่อนไว้อ่ะใต้กระเป๋าทอง
เป็นทองใช่ไหม ทองห้าหมื่น
แต่ผมไม่ได้นี่ไง ผมแค่เปิดข้างบนไงผมว่าเออเปิดข้างบนเปิดไม่รู้เฉย
โอเค กูกูถามคำถามไหนแล้วเนี่ย ผมจดมาเยอะมากเลยคุณอ่ะอันนี้คำถามนี้พี่ก็ยังไม่รู้นะว่า
ครับ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ครับต่างไหนจังหวัดรถ อัดคลิปอยู่มีปัญหาจะรถมดวัน บ้านเกิดอยู่จังหวัดอะไรอะ อยู่จังหวัดใดอำเภออะไร
อยู่บ่อพลอยครับ
อะไรนะ
อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับ
จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอบ่อพลอยบ่อพลอย
พี่พลอยเม็ดใหญ่
พลอยเม็ดใหญ่ครับผม
อ๋อโอเค
ถ้าคุณสงสัยไปดูที่บ้านกำนันได้ครับ
อ๋อมีพลอยเม็ดใหญ่คุณสงสัยลองมาดูอยู่บ้านกำนันแทดแทดแทดใช่ไหม
ครับผม
เจ็ดนะคำถามที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชมก็มาเป็นการเสียเวลากับผู้ชายคนนี้นะครับเคยน้อยใจชีวิตตัวเองไหมนะครับ
ก็ก็ก็เคยนะ
เคยท้อไหมด้วย
เคยคิดจะฆ่าตัวตายมาสองรอบแล้ว
โอ้เคยคิดจะฆ่าตัวตาย
จริงๆนะผมก็เคยนะ
ต้น ต้นเห็นมาจากอะไร
ไอ้คันแรกอ่ะผมยืนบนสะพานแล้วจะจะจะโดดแล้วแหละ คันนี้จะโดดปุ๊บแล้วผมนึกย้อนกลับมา ผมลงชีวิตผมยังอยู่ยังอยู่อีกนาน
ใช่ใช่
ผมย้อนกลับมา เอ๊ะชีวิตเรายังอยู่แค่ค่ายังอยู่ ผมนึกผมนึกไปย้อนไป คนที่ไม่มีแขนไม่มีขาเฮ้ยทำไมเขายังสู้เราก็ต้องสู้
สุดยอดครับ
ปุ๊บ แต่ผมยังไม่ท้อใจพ่อแม่เราจะอุ้มท้องว่าเราได้อะ
เออ
ว่าจะอุ้มอะไรมาได้อะ
ครับ
จะเหนื่อยขนาดไหน เราแค่มาฆ่าตัวตายแค่แป๊บเดียวอะแม่เราเลี้ยงมาเท่าเท่าไหร่เตรียมตาไปขี้หยด
เนาะ เออ
ใช่ผมนึกได้ผมโอ้นั่งร้องไห้เลยอะ
หน้าจอปรบมือครับ เสียงเอฟเฟกต์มา สู้ๆอ่ะคำถามต่อไปเลยถ้าเลือกเกิดได้อ่ะอยากเกิดมา
ครับ ครับ
ใช้ชีวิตแบบไหนดีกว่าอ่ะ
ขอให้แล้วเราเกิดได้นะ ก็ขอให้มีเงิน ไว้ต่อชีวิตอะไม่ลำบากอะเอาง่ายๆ
เนาะเออใครก็ต้องการแบบนั้นแหละ ต้องการแค่นี้ใช่ไหมเลือกเกิดได้
ครับผม
โอเคถ้าสมมุติขอพรได้หนึ่งข้อ อยากจะขออะไรมากที่สุดหนึ่งข้อหนึ่งข้อ
ขอให้แฟนเรารักมากๆกว่า
อะไรนะ
ขอให้เรารักดีมากกว่า
ยอดโอเคคำถามที่สิบนะครับใกล้หมดละใกล้หมดละมีอยู่สิบห้าคำถามหรือเปล่าคำถามที่สิบ อนาคตข้างหน้าวางแผนเส้นทาง ให้ชีวิตตัวเองเป็นแบบไหน
ไปเรื่อยๆครับไต่ระดับไปเรื่อยๆครับ
เนาะเห็นตอนนี้เก็บเงินอยู่ด้วยใช่ไหมเก็บใช่ไหมเห็นลง TikTok อ่ะ
เก็บผมก็เก็บเงินไม่ได้หรอก ผมก็ทำชีวิตไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อ อันนี้คำถามแบบเอาฮาเลยเอาฮา
ครับ
เคยแว็กขนของตัวเองไหมอะ แว็กขนอ่ะเออแว็กขนอ่ะ อย่าฮาดิ
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยเหรอมันเจ็บไหมมันน่าจะเจ็บเนาะ
ลองดึงเส้นหนึ่งแล้วมันก็ จุกเหมือนกัน
<laughs>
หนึ่งเส้นก็จุกครับ
จุกเลยปวดด้วยบอกเลย
ผมก็ดึงไงดึงปึ๊ก
เกือบตาย เจ็บเจ็บ
ครับ
แม่งไม่ใช่ผมนะเว้ยมันเป็นขนหมอยอ่ะเออ ชอบเสียงฮา ชอบเสียงฮามา อ่าต่อไปคำถามที่สิบสามมาไม่ใช่สิบสามหรอกสักอะไร เอ้ยอย่าเพิ่งหาฟังคำถามก่อน ฟังคำถามก่อนอย่าหลุดดิ
ครับ
โอเค พี่เคยเสียซิงยังครับ ถ้าเสียแล้วเสียตอนอายุเท่าไหร่อ่าอันนี้คำถามจากทางบ้านอยากถามมาคิดเองนะ
เสียสิ่งตอนอายุประมาณสิบสองครับสิบสอง
โอ้ โหดกับกูอีกเออ อายุสิบสองแล้วเอาเจ็บเจ็บไหมเจ็บไหมมันเจ็บไหมความรู้สึกเป็นไงอะ
ไม่เจ็บครับมันแบบชิวๆแล้ว
ชิวๆนะ เสียวมากไหมอะเสียวมากไหม
มันก็ไม่เสี่ยวหรอกครับ
อืม
แต่มันบอกมันใครอยากปลดปล่อยอะครับ
พูดไปมันมันดีกว่ามือยังไงอะมันดีกว่ามือเราเนี่ยมือเราอะมันดีกว่ายังไง
มันนึบๆมันนึบครับมันรู้สึกว่ามัน
<laughs> มันแน่นดีมันแน่น
มันนึบ
อ่าอันนี้เลยตอนนี้มีแฟนยังอะตอนนี้
กำลังคบหาอยู่ครับ
มากับคุณที่ไหนคนที่บ้านไหมขอโทษที่ถาม
ไม่ใช่ครับคนก็คนใกล้บ้านนี่แหละครับคนใกล้เคียงกัน
ไปเจอกันยังไงอะ
ก็เจอใน TikTok นี่แหละครับเขาติดตามมาตั้งแต่ปีที่เก้าครับ
เฮ้ย กูอยาก อยากมีเมียทาง TikTok ว่ะ อ่ะนัดซี่ตอนไหนทีนี้นัดซี่
ผมยังไม่หรอกครับคบกันไปเรื่อยๆก่อนครับ
โอเคเยี่ยม สุดยอดเดี๋ยวรอคำถามสุดท้ายเลยนะคำถามสาระตอบสาระสาระเลย ให้พวกแม่งตะลึงไปเลยนะครับผมสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับคนที่คอมเมนต์ดูถูกเราเหยียดเราคิดล้มคิดคิดไหลเนี่ยมอน
ครับ
คิดไม่ดี
ก็ขอฝากไว้นะครับ
คิดลบ
คนเรามันเลิกเกิดไม่ได้หรอกครับก็จะทำดีเลิกเกิดมาไม่ได้รวยหรอกครับใช่ไหม แต่เราเลิกเกิดได้ครับทำดีนะครับผมเลิกเกิดได้ทำดีครับผม
ถูก ใช่ ยอด
แต่นะครับคนที่ดูถูกผมก็เดี๋ยวทุกวันเนี่ยก็ย้อนกลับไปหาคุณเองนะครับ
อืม
ผมจะไม่ต้องตอบผมก็จะ เดี๋ยวคุณจะคิดย้อนกลับมาเองว่าคุณทำกับใครเนาะ
คิดไหม
ครับผม
คิดไหม
ผมไม่คิดหรอกผมก็ปล่อยเถอะ
มึงคิดจะตัดผมบ้างไหมเนี่ย มีคอมเมนต์มาเนี่ย
ไม่ปัดหรอกมันไม่มันไม่ตัดอ่าทรงนี้ก็เรียกว่าทรง
เฮ้ยเห็นเห็นทำ TikTok ตัดผมอยู่ใช่ไหม
อ่าทรงอดีตอ่าอ่า อ่าทรงเขาเรียกทรงอะไร แต่คนชาวบ้านผมเรียกทรงหน้าหม่อยหน้าหม่อยหน้าหม่อย
อืม พี่เสกพี่เสกพี่เสกเขาก็ปล่อยแบบนี้แหละ
อืม
ธรรมดาเนาะ
ครับ
พี่เสกเขาปล่อยแบบนี้ อ่ะตอนนี้
ครับ
ฝากผลงานเลยฝากผลงาน ไม่ต้องฝากหรอกมั้งคนติดตามเยอะกว่าผมอีก
ก็ ผมก็เล่นเล่น TikTok แหละครับถ้าเจอผมก็
TikTok เนาะช่องไหน มีกี่ช่องใน TikTok เนี่ยเห็นหลายช่องมาก
สองช่องครับสองช่อง
สองช่องใช่ไหมเดี๋ยวขึ้นให้โอเคตอนนี้พูดตามเท่าไหร่ละ
ครับ
สองหมื่น
อ่าช่องช่องที่ว่า อ่าดังสุดก็เปี้ยงสุดก็สองหมื่นสองหมื่นกว่าครับสองนิดๆแล้วก็งานก็สองหมื่นกว่าครับผม
บิน อ๋อ ก็ตอนนี้น้องทำช่อง TikTok อยู่สองช่องนะครับช่อง สองหมื่น กว่าคนไลค์เป็นแสนกับล้านแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถไปติดตามได้ครับถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับผม แต่ถ้าใครรู้จักแล้ว เอฟ ซี น้องนะครับติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ <laughs> เอาถึงหมื่นซับนะครับผม เรียกว่าผมเกาะน้องดังก็ได้นะครับ นะ
ไม่ต้องเรียกเกาะมาดังครับเกาะพานคำครับผม
โอเค เอามา มาพูดเผื่อคนดูยังไม่รู้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณที่มา
ครับ
ให้ผมสัมภาษณ์นะ
ครับผมยินดีมากครับผม
โอเคก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับผมก็นี่เป็น เรื่องราวชีวิตของน้องมันนะครับน้องน้องกิตนะครับผม ก็สามารถไปติดตามน้องมันได้นะครับที่ TikTok นะครับก็ Facebook นะครับผมก็ น้องมันสู้ชีวิตมากนะครับผมก็เก็บของเก่าขายอยู่ที่บ้านช่วยแม่สองคนนะครับผมอาจไปเปิดเจอคอมเมนต์นะครับว่า เออ ไปเหยียดน้องบ้างไปพูดว่าน้องบ้างนะครับ อย่าไปหาทำนะครับบางทีคอมเมนต์นะครับผมก็แรงเกินนะครับที่ผมอ่านนะครับผมก็นะครับคลิปนี้นะผมเป็น เป็นรายการใหม่นะครับสัมภาษณ์ดาว TikTok เลยนะครับผมก็ อยากให้มี อี พี สอง อี พี สาม ต่อไปนะครับอยากให้ผมสัมภาษณ์ใครนะครับถ้าผมติดต่อเขามาได้นะครับผมก็ผมจะเอามาออกรายการให้ทุกคนดูก็คลิปนี้ถ้าเสียงระบบเสียงอะไรไม่ค่อยดีก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสามารถติดตามผมทาง Facebook แล้วก็นี่เลย YouTube เป็นไงมีป้ายเลยเดี๋ยวนี้กูไฮเทคชิบหายเออช่องกูอะนะครับมา เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผมสวัสดีครับ